ำนาจแสงที่ส่องมาจากดวงแก้วรามสูรจึงไม่สามารถขว้างขวานถูกนางได้แม้แต่ครั้งเดียวเมื่อนางเมขลากับรามสูรพบกันเมื่อไรก็จะเกิดเหตุการณ์สั่นสะเทือนเลือนลั่นไปทั้งแดนสวรรค์และโลกมนุษย์ เอ็มซ่าส์สตอรี่วันนี้ขอนำเสนอเมขลารามสูรตำนานฟ้าแลบฟ้าร้องเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนเราก็จะได้เห็นฟ้าแลบฟ้าร้องอยู่เป็นประจำบางครั้งก็ยังมีฟ้าผ่าเสียงฟ้าร้องฟ้าลั่นกึกก้องไปทั่วแผ่นฟ้าเป็นธรรมดาบางคนบอกว่าเรื่องนี้เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเกิดจากการถ่ายเทประจุไฟฟ้าบนก้อนเมฆแต่ว่าอย่างไรก็ตามคนไทยรวมถึงคนในอินเดียประเทศจีนและประเทศในแหลมอินโดจีนมีความเชื่อกันมานานว่าเมื่อเกิดฝนตกฟ้าคะนองและเกิดฟ้าแลบเป็นประกายเจิดจ้าตามด้วยเสียงฟ้าร้องสะเทือนไปทั้งแผ่นดินและบางครั้งฟ้าก็ผ่าลงมาดังสนั่นหวั่นไหว เมื่อฟ้าผ่าไปถูกอะไรก็จะทำให้พังพินาศเกิดการสูญเสียไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าเป็นสัตว์ปรากฏการณ์นี้เกิดจากอำนาจและแก้ววิเศษของนางเมขลาและขวานวิเศษของรามสูรนั่นเอง นางเมขลานั้นเป็นนางฟ้าบนสวรรค์มีแก้ววิเศษดวงหนึ่งด้วยเหตุผลที่ว่านางเมขลามีแก้วเป็นของวิเศษนั้นบางทีคนจะเรียกนางว่ามณีเมขลา หนังสือสมยาพิธานรามเกียรติ์หรือว่าหนังสือคติพราหมณ์ซึ่งก็เป็นของพระสารประเสริฐได้บอกลักษณะของมณีเมขลาว่าเป็นนางฟ้าเจ้าแม่มหาสมุทรสีเมฆโมมีดวงแก้ววิเศษนอกจากนี้ในทางพระพุทธศาสนาปรากฏว่าในพระชาดกเรื่องพระมหาชนกก็ถือว่ามณีเมขลาเป็นเทพธิดานางสมุทรเหมือนกันซึ่งนางก็มีหน้าที่ช่วยเหลือปกป้องสิ่งมีชีวิตที่บริสุทธิ์จากเรืออับปาง โดยครั้งหนึ่งได้ช่วยพระโพธิสัตว์หรือที่รู้จักกันดีก็คือเจ้าชายมหาชนกให้พ้นภัยในเหตุการณ์เรืออับปาง ส่วนรามสูรนั้นรามสูรเป็นอสูรเทพบุตรมีฤทธิเดชมากร่างกายมีสีเขียวมีขวานเพชรเป็นอาวุธ รามสูรอยู่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาเป็นยักษ์จรจักรไม่มีวิมานอยู่ซึ่งก็จะเที่ยวอาศัยอยู่ตามกลีบเมฆ รามสูรนั้นขึ้นชื่อเรื่องเที่ยวเกะกะละลานเทวดามีขวานเป็นอาวุธ รามสูรเคยรบกับอรชุนซึ่งเป็นเทวดานักรบมีพระขรรค์เป็นอาวุธ ขณะท่องเที่ยวอยู่ในอากาศก็จะแย่งกันชมนางฟ้า เทพอรชุนนั้นได้เสียท่าถูกรามสูรจับสองเท้าฟาดใส่เหลี่ยมเขาพระสุเมรุจนเสียชีวิตนอกจากนี้ก็ยังได้ไปท้ารบกับพระรามแต่ว่าเมื่อรบกันแล้ว รามสูรก็ได้แพ้พระราม ซึ่งในตอนนั้นพระรามไม่ฆ่ารามสูรด้วยเหตุว่าเป็นพราหมณ์แต่ก็เลือกว่าจะให้แผลงศรไปทำลายมรรคณสวรรค์ชั้นฟ้าอันเป็นที่สถิตของเหล่าเทพพยดาและบรรดานางฟ้าทั้งหลายครั้งหนึ่งถึงวสันตฤดูเหล่าทวยเทพก็ต่างร่วมกันจัดงานนักขัตฤกษ์มีการละเล่นเป็นที่สนุกสนานครื้นเครง ในครั้งนั้นนางฟ้าองค์หนึ่งนามว่าเมขลาสถิตอยู่ณวิมานรัตนะ มีหน้าที่คอยพิทักษ์รักษาสมุทรไทย นางมีดวงแก้ววิเศษดวงหนึ่งซึ่งได้รับการประทานมาจากพระนารายณ์ทำให้นางมีอิทธิฤทธิ์มากเมื่อเหาะไปแห่งหนใดนางเมขลาก็จะถือดวงแก้ววิเศษนี้ติดตัวไปด้วยเสมอ ขณะที่นางเมขลา เหาะออกจากวิมานเพื่อที่จะไปร่วมงานนักขัตฤกษ์บังเอิญว่าเจ้ายักษ์รามสูรได้เห็นแสงแวววาวของดวงแก้ววิเศษก็นึกอยากจะได้จึงได้รีบเหาะติดตามหมายว่าจะชิงมาเป็นของตนเองให้ได้ส่วนนางเมขลานั้นเมื่อเห็นว่าเจ้าจอมอสูรผู้นี้เป็นยักษ์ชั้นเลวที่เที่ยวเกะกะละลานไปทั่วทั้งแดนสวรรค์และใต้บาดาล เหล่าเทพเทวาทั้งหลายต่างเกลียดและกลัวไม่อยากจะต่อแย่ด้วยเพราะเจ้ายักษ์รามสูรนี้มีขวานวิเศษอยู่ด้ามหนึ่งทำให้ไม่มีใครสู้ฤทธิ์ได้ นางเมขลาจึงคิดที่จะยั่วโทสะจอมมาร ในตอนนั้นนางเมขลาถือดวงแก้วล่อหลอกแล้วก็เหาะหนีฝ่ายรามสูรนั้นก็ควงขวานเพชรไล่ติดตามอย่างไม่ลดละ พอได้ระยะจอมอสูรหมายจะคว้างขวานในมือใส่พลันแสงประกายจากดวงแก้วก็ได้สะท้อนแวบวับออกมารามสูรตกใจ ขวานจึงพลาดเป้า แล่นแฉลบไปตามหมู่เมฆในท้องฟ้า บางครั้งก็ลงมาถึงพื้นดินเกิดเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นขณะนั้นพระอรชุนผู้เป็นใหญ่ได้เหาะผ่านมาพอดีเจ้ายักษ์รามสูรในตอนนั้นกำลังโมโหจึงได้ตวาดใส่พระอรชุนที่เหาะมาขวางทางและในที่สุดก็เกิดการรบกัน ด้วยฤทธิ์ของรามสูรได้ขว้างขวานโถมเข้าฟาดฟันใส่ทันทีพระอรชุนจึงตอบโต้ด้วยพระขรรค์การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดต่างก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ จนในที่สุดพระอรชุนก็พลาดท่าถูกจอมอสูรได้จับขาฟาดกับเขาพระสุเมรุจนสิ้นชีพ และผลการรบในครั้งนั้น ถึงกับทำให้เขาพระสุเมรุเอียงและทรุด เหตุการณ์นี้ได้ร้อนถึงเหล่าเทพพยดาทั้งหลายรวมทั้งบรรดาฤาษีชีไพรครุฑนาคคนธรรพ์ต้องมาทำพิธีเพื่อที่จะชะลอเขาพระสุเมรุให้กลับตั้งดังเดิมโดยที่ต้องใช้พญานาคพันรอบเขาไว้แทนเชือกแล้วช่วยกันออกแรงดึงซึ่งพระอินทร์ก็ทำหน้าที่เป่าสังให้อานัตสัญญาณ เหตุการณ์ในเรื่องนางเมขลารามสูรนี้เป็นเกร็ดตอนหนึ่งจากรามเกียรติ์ซึ่งก็คือตำนานที่มาของปรากฏการณ์ธรรมชาติอันได้แก่ฟ้าแลบฟ้าร้องและฟ้าผ่านั่นเองคนสมัยโบราณเชื่อกันว่าสายฟ้าคือประกายแสงจากขวานของรามสูร ซึ่งหากฟ้าลงมายังพื้นดินถูกต้นไม้ก็จะทำให้หักโค่นจนเกิดไฟลุกไหม้แต่บางตำราก็กล่าวว่าเมขลาเป็นนางฟ้าผู้เป็นนางบำเรอของพระอิศวรซึ่งพระบิดาของนางเองนั้นเป็นผู้นำมาถวายพร้อมกับดวงแก้ววันหนึ่งนางเมขลาได้ทูลถามต่อพระอิศวรว่าเพราะเหตุใดนางจึงต้องมีเวรเข้าเฝ้าจึงได้คำตอบว่า นางนั้นเหนือกว่านางฟ้าทั่วไปเพราะเป็นรองพระอุมาและมีหน้าที่ดูแลดวงแก้วอยู่มาวันหนึ่งนางเมขลาเกิดไม่พอใจในฐานะความเป็นอยู่ของตนจึงลักดวงแก้วของพระอิศวรแล้วเหาะไปเที่ยวเล่นเนื่องจากมีดวงแก้ววิเศษเหล่าเทพเทวาทั้งหลายจึงไม่อาจจับตัวนางได้ กล่าวถึงเจ้ายักษ์รามสูรผู้เป็นสหายกับฝนและกินลมเป็นอาหารอสูรผู้นี้มีขวานเพชรเป็นอาวุธและเป็นมิตรกับพระราหูวันหนึ่งรามสูรได้รับการไหว้วานจากพระราหูให้ช่วยไปชิงดวงแก้วและจับนางเมขลาเพื่อพระราหูจะได้นำไปถวายพระอิศวรอีกต่อหนึ่งเป็นการไถ่โทษในความผิดของตน ซึ่งครั้งหนึ่งเคยแปลงตัวเป็นเทวดาแอบไปกินน้ำอมฤตเมื่อคราวเทพและอสูรช่วยกันกวนเกษียรสมุทร แต่ด้วยอำนาจแสงที่ส่องมาจากดวงแก้วรามสูรจึงไม่สามารถขว้างขวานถูกนางได้แม้แต่ครั้งเดียว ดังนั้นเมื่อนางเมขลากับรามสูรพบกันเมื่อไรก็จะเกิดเหตุการณ์สั่นสะเทือนเลือนลั่นไปทั้งแดนสวรรค์และโลกมนุษย์ตราบถึงทุกวันนี้ส่วนประเทศไทยของเราก็คิดเห็นไปว่าเมื่อเวลาฟ้าแลบฟ้าร้องนั้นก็คือเวลาที่นางเมขลาล่อแก้วและรามสูรขว้างขวานนี่เองแสงแก้วคือแสงฟ้าแลบ เสียงขวานก็คือเสียงฟ้าร้อง และนี่ก็คือตำนานเมขลารามสูรที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ฟ้าแลบฟ้าร้องรวมไปถึงฟ้าผ่าด้วย ติดตามเรื่องราวแบบนี้ได้ทุกวันในช่วงเวลา 2 ทุ่มทางช่อง เอ็มซ่าส์สตอรี่ นะครับ